งานที่คิดว่าตัวเองมั่นคง ในความเป็นจริงกลับไปคิดดูนะครับว่ามันมั่นคงจริงไหมวันหนึ่งที่คุณทำงานไม่ได้เขายังคงจ่ายเงินเดือนให้คุณเหมือนเดิมหรือเปล่า สวัสดีครับ ผมชัช อัครนันท์ ปริญญากุลเสฏฐ์นะครับ ก็เป็นสมาชิก เจ็ดสองสี่ Affiliate ครับ ก็ระดับ สาม ครับ ปัจจุบันผมก็เป็นนักวางแผนทางการเงินนะครับ จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนทางการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนภาษีนะครับ แล้วก็การลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากร แล้วก็เป็นนักเขียนหนังสือด้วยนะครับ ที่เป็น best seller สองปีซ้อนนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาสัมผัสกับ ระบบ เจ็ดสองสี่ Affiliate นะครับ มันเหมือนกับผมเนี่ยได้คนขึ้นมาอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นตัวผมเองนะครับ แต่ว่าเป็นงานที่ผมไม่ต้องทำหน้าที่ของผมก็คือเรียนรู้นะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ขึ้นไปบนโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ในขณะที่ผมเนี่ยกำลังคุยกับลูกค้าที่เป็นออฟไลน์นะครับ ผมก็เหมือนกับทำงานเนี่ยเวลาเดียวกันนะครับ แต่ได้ผลประโยชน์สองทาง มีหลายคนถามว่า เอ้ย พี่ก็รายได้ประมาณ เจ็ด หลักแล้วเนาะทำไมต้องมาทำเจ็ดสองสี่ Affiliate ล่ะ คือพี่คิดอย่างนี้ครับ เพราะว่ารายได้ที่พี่มีอยู่เนี่ย มันจะมากแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันคือพี่ยังมีชีวิตอยู่ พี่ยังมีเวลาทำมันได้ คือพวกนี้เขาเรียกว่า active income คือเมื่อไหร่ที่เราหมดแรงเงินเหล่านี้ก็ไม่เหลือ มันหายไปหมดเลย มันแตกต่างมาก เพราะฉะนั้นพี่เลยได้ได้คิดอย่างว่า เจ็ดสองสี่ Affiliate เนี่ยมันเป็นแบบ passive คือคุณทำไปมัน accumulate ให้คุณเรื่อยๆ แล้วมันทำตัวมันเองโดยอัตโนมัติ วันหนึ่งเกิดพี่เจ็บป่วยนะครับ ไม่สามารถทำงานได้ พี่อยู่ในโรงพยาบาล มันก็ยังเดินต่อไป มันยังคงสร้างกระแสเงินสดให้เราตลอดเวลา ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ งานที่คิดว่าตัวเองมั่นคง ในความเป็นจริงกลับไปคิดดูนะครับว่ามันมั่นคงจริงไหม วันหนึ่งที่คุณทำงานไม่ได้เขายังคงจ่ายเงินเดือนให้คุณเหมือนเดิมหรือเปล่า มีอยู่วันหนึ่งนะครับพอดีเราไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องกองทุน แล้วมีลูกค้า inbox เข้ามา อยากจะซื้อประกันโควิด แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าลูกค้าต้องการอะไรเราก็ควรจะจัดให้นะครับ แล้วก็ไปศึกษาดู เฮ้ย มันมีโปรแกรมเรื่อง เจ็ดสองสี่ Affiliate อยู่นี่ เราก็เลยตัดสินใจให้ทีมงานช่วยสมัคร ซึ่งก็เข้าไปเรียนแล้วก็เห็นแล้วก็เกิดความมหัศจรรย์มากว่า เฮ้ย ลิงก์ตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราเพียงแค่แชร์อย่างเดียว ลูกค้า walk in เข้ามา อยากจะซื้อประกันโควิด อยากจะซื้อประกันรถยนต์ ประกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาสามารถซื้อได้ด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นแนวทางของ Generation Y นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็นิยมที่จะเข้ามาเลือกคัดแล้วก็ซื้อด้วยตัวเองครับ ผมมองว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ มันจะเกิด New Normal แล้ว ทุกคนเนี่ยจะเริ่มมาหันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับการออนไลน์มากขึ้นนะครับ ซึ่ง เจ็ดสองสี่ เข้ามาได้ถูกจังหวะพอดีเลย เพราะว่า เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับ จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะซื้ออะไรด้วยตัวเองผ่านออนไลน์ แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมเห็นแม่ค้าออนไลน์เยอะมาก เวลาเขาซื้อของปุ๊บเนี่ยคุณต้องไปเอาของ แล้วก็จัดส่งวุ่นวายไปหมดเลย แต่ไอตัว เจ็ดสองสี่ Affiliate เนี่ยลูกค้า walk in เข้ามาปุ๊บซื้อประกัน ลูกค้าจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต นะครับ เราไม่ต้องส่งของ Affiliate ส่งกรมธรรม์เป็น เมลอิเล็กทรอนิกส์ไปให้ลูกค้าเลยก่อน จากนั้นค่อยส่งตัวจริงตามไป เราไม่ต้องทำเลยต้นทุนเราไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ใน generation ใหม่เนี่ยนะครับ ใครที่ไม่ได้เข้ามาเป็นทีมงานหรือเข้ามาเป็นพันธมิตรกับ เจ็ดสองสี่ Affiliate เนี่ยเสียโอกาสอย่างที่สุดครับ โอ้โห ผมจากจากการคำนวณนะครับ ไม่เกิน สอง เดือนครับ ช่วงนั้นตื่นเต้นมากนะ คือ มีคนสมัครซื้อเนี่ยวันละเป็นแสนเลยครับ อัศจรรย์มาก โดยที่เราไม่เคยซื้อเลยสมัยก่อนเราเดินไปขายประกันหนึ่งเจ้านะโคตรยากเลย แต่ เจ็ดสองสี่ Affiliate เนี่ยปรากฏว่าคน walk in เข้ามาซื้อกันนะครับ แล้วก็เป็นไวรัลฮะ พอซื้อเสร็จปุ๊บก็ซื้อทั้งครอบครัว จากครอบครัวปุ๊บก็ส่งลิงก์ต่อไปให้กับคนอื่นๆอีก เป็นทอดๆๆๆไปเลยครับ ก็ตื่นเต้นฮะ ตอนนั้นยอดเข้ามาแบบโอ้โหแบบนึกไม่ถึงนะฮะว่ามันจะยอดจะสูงได้ขนาดนี้ ไม่ถึง สอง เดือนดีนะครับ ประมาณ เก้าแสน กว่า คิดเป็นรายได้เนี่ยในช่วงนั้นที่เราออกไปไหนไม่ได้เลยนะ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยตกงาน ในขณะที่คนอื่นหารายได้ไม่ได้ ผมมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเลยนะ มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก ในขณะที่ธุรกิจอื่นกำลังตื่นตัวกันโดนปิดโดนอะไรกัน แต่ เจ็ดสองสี่ Affiliate นะยังคงเดินต่อไป นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่โควิดจบลงคนไม่ได้สนใจเรื่องซื้อประกันโควิดแล้ว แต่อนาคตเราจะรู้ไหมล่ะว่ามันจะมีโรคอื่นๆตามมาอีก อันนั้นข้อแรกนะ ข้อที่สองก็คือว่าผมมองว่าเราต้องเข้าใจตลาดด้วย เชื่อไหมฮะว่าเราสามารถที่จะโฟกัสกลุ่มไหนก็ได้ จากเดิมทีเนี่ยเราต้องขายประกันให้เฉพาะลูกค้าที่เรารู้จักและคุ้นเคย แต่พอเรามาใช้ตัวลิงก์เจ็ดสองสี่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถโฆษณาโดยใช้ Facebook เนี่ยเอาลิงก์ไปโฆษณาเนี่ยเลือกกลุ่มที่ให้ความสนใจเรื่องนั้นก็ได้ เอาบางคนครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นมะเร็งอยู่ นะครับแล้วอยากจะซื้อประกันนะครับเขามี Facebook อยู่เขาจะเห็นโฆษณาของเราก็ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกเจาะจงได้เลยว่าเราอยากจะได้ลูกค้ากลุ่มไหนที่มีความสนใจในเรื่องอะไร สมมุติว่าตอนนี้รัฐบาลประกาศว่าพื้นที่นี้นะครับ มียุงลายให้ระวังเด็กด้วย ถูกไหมฮะเราจะดูแลพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เราจะซื้อโฆษณาจาก Facebook นะครับโดยการที่เลือกความสนใจหรือเจาะจงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น เชื่อไหมฮะคนจะซื้อประกันต่อเมื่อเขาได้รับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเขาเองแล้ว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสดีมาก โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเดินหรือจำเป็นต้องไปหา แต่เราสามารถทำทุกอย่างบนออนไลน์ได้เจ็ดสองสี่ Affiliate ตอบโจทย์ทุกนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะมียอดเหล่านี้เข้ามาเรื่อยๆ เพราะเราเริ่มเข้าใจตลาดแล้วนะครับ แล้วเราไม่ไปบังคับให้ใครซื้อ แต่เราไปโชว์ให้เขาเห็นว่าเขาจำเป็นต้องมีไหมจากเหตุการณ์ที่เขาเกิดด้วยตัวเขาเองเอาอย่างเงี้ยเอายกตัวอย่างที่ผมไปอบรมครั้งเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบบาท สองเดือนเนี่ยได้มาประมาณสักสี่ห้าหมื่นบาทคุ้มไหมครับ วันนี้ผมมองว่าทุกอาชีพเนี่ยนะครับควรจะมีรายได้หรือมีอาชีพเสริมอีกสักหนึ่งอาชีพ และอาชีพที่ง่ายสุดเนี่ยครับก็คือตรงนี้ฮะคือประกันออนไลน์ผ่าน เจ็ดสองสี่ Affiliate เพราะอะไรฮะทุกคนที่มีรถต้องซื้อประกันรถอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกอาชีพนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นฟรีแลนซ์หรอกครับทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะครับพนักงานที่มีรายได้ระดับสูงหรือผู้บริหารต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้คุณก็บริหารงานไปสิแล้วคุณมีตัวลิงก์เจ็ดสองสี่ Affiliate เนี่ยคุณโยนขึ้นไปบนโซเชียล เดี๋ยวเงินมันไหลมาเองครับ นะครับแล้ววันนั้นนะคุณจะอัศจรรย์กับลิงก์นี้มากๆเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังไม่สนใจหรือยังไม่ตัดสินใจนะผมบอกเลยว่าคุณเสียโอกาสมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้นะครับคิดได้นะครับแล้วฟังเทปนี้แล้วเนี่ยแล้วสนใจนะครับ มาเป็นพันธมิตรกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับกับเจ็ดสองสี่ Affiliate ครับ <laughs>